เตรียมตัวเป็นเมียฉันได้เลยฉันจะเย็ดยี่ความเป็นผัวกับเธอเลยเนี่ย
ยาย เฮ้ย
ไม่รอดแน่วันนี้บอกเลย
จงอย่ามาทำป่าเถื่อนนกป่าเปือนไอ้โจรป่า
เปื้อนก็เช็ดนะสิ
จะไร เงาหัวถ้าสร้างปัญหาถ้ารู้ว่าข้า เป็นใคร
แม่ราชธิดาคนดี
นี่นะ
อย่าทำเป็นยี เป็นยวน
ทำไม
คืนเล่นลิ้น มาตีรวนกลัวกลับมาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกสภาพ
นี่ เฮ้ยนี่
ผ้าให้เป็นผี
เฮ้ยโรคจิต
ถ้าไม่หยุดจู้จี้ กวนใจ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
เอาแล้ว
นั่นเหรอ
ปล่อยปล่อยนะ
เอาแล้วเอา เฮ้ย
เฮ้ย
จะตบหน้าใช่ไหม
ก็ใช่นะสิเห็นไหมอะไรฮะฮะ แกคิดว่าฉันทำอะไรเนี่ยฮะฮะ
เอาแล้วเฮ้ย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
ฮะ
โอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ป้าไอ้
เฮ้ย
ไอ้ โอ้โอ้ เฮ้ย
ไป
โอ้ไปตัดขา เออเอาเอาโดนเดียว
ฉันไม่ยอมแกหรอกไอ้ไอ้คนที่ใส่ไม่ดี
พูดไปหยุดเลยเว้ยนางเอก
เห็นว่าเป็นหัวหน้าคณะที่เขาทำอะไรก็ได้หรือไงกัน
โอ้ย จะทำอะไรก็ได้อะไรไหม
แบบนี้ทำไมนะถึงแม้ว่าแกจะจ่ายค่าตัวฉันแต่แกก็ไม่ควรทำแบบนี้นะ
เริ่มเอาค่าตัวมาอ้างแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
แกคิดว่าแกทำได้คนเดียวงั้นเหรอฉันก็ทำได้เหมือนกันแกดูแล้วฉันทำได้มากแก
นี่โจก่อนเถอะจะพูด
เออเออ เอออะไร เออ
เป็นไงบ้างเพื่อน
ไปหมดแล้วผมมาเจอลีกู
เฮ้ย มึงเป็นโจร
เฮ้ย นี่จะกล้าจูบฉันเหรอ
ก็ใช่เลยสิ
ปากหายไปไหนหมดเนี่ย
ปากแกอยู่ที่แกฉันเอ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปากแกก็อยู่ที่แก้มฉัน ปากเธอไปไหน
ปากฉันอยู่ที่แกเธอเออ
เออ
เออ
พูดเพียดพูดถวด
ไม่เอาไม่เอากูไปจูบ